สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ EP นี้เป็น EP เต็มร้อยนะฮะนี่ โอ้โห เรียกได้ว่าเดินทางมาจนถึง 100 ตอนแล้วนะครับ นะใน playlist นะลุงโจเก็บเอาไว้ใน playlist การ renovate บ้าน นะครับ ภายใต้คอนเซปต์นะวิศวกะนะครับ แล้วก็ช่างสถาปนิก ความหมายก็คือหนึ่งเราเป็นช่างบ้านๆนะครับนะเราก็ ไม่ได้มีวิชาการอะไรมากมายในการที่จะ renovate เหมือนคนอื่นนะครับ นะเพราะว่าบ้านลุงโจนี่ก็ตั้งอยู่บ้านนอกนะครับนะบ้านนอกนะแล้วก็ไม่มี ทุนไม่มี เงินพอที่จะไปจ้างวิศวกรเข้ามาทำนะเราเองก็เลยใช้คอนเซปต์นี้เลยนะครับ วิศวกะครับนี่นะนายช่างวิศวกะของเราคันชิตนะครับ นะตอนนี้เรามี ภารกิจนะที่จะ renovate บ้าน ในช่วงของร้านค้าของป้านุชนะครับ นะ EP ประมาณ 4 5 6 EP ตอนเนี้ยนะลุงโจเลื่อนหน้างานมาอยู่ที่บริเวณ หน้าร้านก่อนนะครับนะจริงๆในตัวบ้านก็ยังไม่เสร็จนะครับนะ ข้างในก็จะเป็นในส่วนของระบบไฟฟ้านะครับ ก็ยังไม่เสร็จ แล้วก็จะมีห้องน้ำนะครับที่อยู่ทางด้านหลังนะครับ นะก็ลุงโจให้มาทำตรงนี้กันก่อนนะครับ นะเริ่มต้นด้วยการนี่เลยนะครับ ยกระดับพื้นทำแนวรั้วนะครับ แล้วก็ต้องปรับปรุงหลังคาครับนะที่เห็นโครงหลังคาเป็นเหล็ก สนิมสนิมแบบนี้นะก็ นะจะได้ ทำการรื้อนะครับ แล้วก็เสริมนะครับจะเห็นเหล็กใหม่ใช่ไหมฮะนี่เหล็กใหม่นี้ก็ จะเสริมเข้าไปแล้วก็จะตัดนะครับเหล็กที่เป็นเหล็กเก่าออกไปนะครับ แล้วก็เสริมด้วย นี่นะที่เป็น เขาเรียกว่ากันสาดนะครับ นะซึ่งตัวกันสาดนี้นายช่างเขาก็เห็นไหมครับได้ทำโครง เหล็กยาวออกไปแล้วเห็นไหมครับนี่ นะซึ่งก็ต้องมุงด้วยเมทัลชีทหรือว่าหลังคาอลูซิงค์นะครับ นะซึ่งตอนนี้นะก็ ช่างก็กำลังค่อยๆทำไปนะครับ นะเพราะว่ามีช่างอยู่ประจำนี่ก็ประมาณ2ท่านนะครับนะแล้วก็จะมีลูกชายของนายช่างขัดชิดมาอีกช่วยงานนะครับ นะก็ค่อยๆเป็นไปครับนี่ นะซึ่งก็ หลังจากทำเสร็จนะครับ มันก็จะเป็นแนว เนี่ยแนวที่เห็นตรงเนี้ยนี่นะ มันก็จะ คลุม รอบนะครับในส่วนของตัวหลังคาเลยนะครับ นะ ซึ่งตอนนี้ วันนี้นะวันที่ 7นะวันที่ 7 เดือนกันยายนนะครับ นะก็เรามาดูนะฮะว่า เนื้องาน ของงานตัวนี้นะจะออกมายังไงนะครับ นะซึ่งในส่วนของ การทำนะครับนะ ลุงโจก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่า เรามีแผนที่จะย้ายถังน้ำแข็ง2ถังเนี่ยออกมาทางด้านนี่ด้านที่ช่างอีกคนเนี่ยนะ ได้ยืนอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็จะ เทปูนนะครับเทปูนออกมาให้ได้ระดับตามที่นายช่างเขายืนอยู่นั้นนะครับ แล้วก็จะเลื่อนถังน้ำแข็ง2ถังเนี้ย นะมาชิดตรงแนวรั้วตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเปิดทาง ตรงจุดที่ถังน้ำแข็ง ที่วางอยู่จุดนี้แหละนะครับนะเป็นทางเดินเชื่อมเข้าไปเห็นไหมฮะประตูมันก็จะไปตรงกับช่อง นู่นเลยนะตามที่ช่างที่ออกไปตรงนู้นนะฮะนี่นะ แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้นะฮะมันยังไม่มีหลังคาครับ นะเดี๋ยวช่างคชิตเขากำลังทำหลังคาเห็นไหมเดี๋ยวออกแบบมาด้วยนะไม่ใช่ว่าทำเฉพาะในส่วนของการคลุมหลังคาให้ใช้การได้อย่างเดียวนะฮะ ก็ต้องคำนึงถึง รูปทรงนะครับของงานด้วยนะครับเพราะว่าด้านนี้เป็นด้านที่ต้องโชว์นะฮะด้านนี้ต้องโชว์นะเพราะว่าลุงโจว่าจะทำสวนหย่อมในมุมนี้เลยนะครับนี่นะฮะ นะฉะนั้นแล้ว จุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดไข่แดงนะแล้วก็เป็นจุดที่จะต้องโชว์นะครับนะฉะนั้นแล้วนี่ช่างคชิตเขาก็ นะดำเนินการทำแล้วก็ต้องคิดไปด้วยนะว่าจะ ดีไซน์มันออกมาแบบไหนจะทิ้งน้ำไปทางไหน นะจะทำให้รูปทรง มันกลมกลืนกับโครงเดิมได้ยังไงเนี่ยเห็นไหมมันท้าทายนะครับ นี่แหละครับวิศวกะมันข้อดีก็คือเราไม่ต้องทำตามแบบครับนะแบบเราปรับได้ตลอดนะครับ ไปตามหน้างานนะครับนะคอนเซปต์วิศวกะเป็นแบบนั้นนะครับนี่ นะแล้วก็หลังจากเสร็จนะฮะก็จะปู กระเบื้องนะครับแล้วก็ทำเพดานนะครับ นะไอ้พวกที่เป็น เนี่ยนะที่เป็นเหล็กสนิมเนี่ยก็จะตัดทิ้งให้หมดเลยนะครับก็จะเหลือเฉพาะเหล็กที่เสริมใหม่ นี่นะฮะ นี่ก็ ใช้เวลาประมาณ 4-5 วันแล้วในการทำงานนะครับ เราก็ค่อยๆทำไปครับนี่ นะก็มาลุ้นกันนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วมุมนี้นะ จะสวยขนาดไหน
มีที่รอค่าM100ขนาด ไปข้อ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะฮะนี่ที่ลุงโจ อยากจะนำเสนอก็คือ นะในหลาย EP นะจะเห็นโอ่งใช่ไหม จะมีโอ่งแดง 3 ใบ ขวางกั้นอยู่จุดนี้นะ ตอนนี้เหลือโอ่งเล็ก ใบเดียวเลื่อนได้ นะครับ แล้วก็ที่โล่งๆเนี่ยนี่เห็นไหมป้านุชเขา มาล้างจานเนี่ยนะเดิมทีตรงนี้คลึ้มด้วย เรียกได้ว่าต้นไม้อะไรต่างๆนะ เมื่อวานเนี่ย ป้านุชจัดการเรียบร้อยนะครับนะว่าจ้าง ทีมงานเขามาตัดนะครับ แล้วก็ ให้ย้ายไอ้พวก โอ่งนี่ออกไปนะครับ นะก็จะเหลือโอ่งใบเดียวที่อยู่นอกชายคา ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวลุงโจก็จะย้ายอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าด้านนี้นะนี่เห็นไหมรกๆแบบนี้เดี๋ยวลุงโจก็จะ เทคอนกรีตครับ นะเดี๋ยวช่างเขาเสร็จงานตรงนั้นนะก็จะมาเข้างานตรงนี้นะครับนะตรงนี้ก็คืออยู่ด้านข้างนะลุงโจคิดว่าจะเอาไป ให้ป้านุชเขาใช้เป็นพื้นที่เก็บของนะซักผ้าอะไรต่างๆ ตากผ้าบ้างอะไรเงี้ยนะฮะ นะซึ่งก็จะมีปัญหาก็คือเนี่ยจะมีตอขนุนเนี่ยตอเนี้ยแหละนะที่จะต้องตัดออกก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวจัดการทีหลังนะครับ นะซึ่งเนื้องานตรงนี้นะก็จะเชื่อมกับด้านหน้านะครับ นะซึ่งลุงโจออกแบบเอาไว้แล้วนะก็จะมี บานประตูเลื่อนนะครับ นะด้านข้างนี้ก็จะเลื่อนได้ เป็นบานใหญ่ ๆ เลยนะครับ แต่ว่าไม่ทำหรูหรานะฮะก็เพราะว่ามันเป็น พื้นที่ที่จะเอาไว้เก็บของครับนะของที่จะเก็บก็เนี่ยนะก็จะเป็นพวกกระดาษพวก ขยะรีไซเคิลอะไรประมาณนี้แหละนะครับ นะเสียดายจะทิ้งก็เก็บเอาไว้ในโซนนี้นะครับ นี่ก็ ยาวลึกไปนู่นเลยนะครับ น่าจะประมาณ 12 เมตร ได้มั้งนี่นะฮะนี่ ก็น่าจะหมดกันอีกหลายตังค์แต่ว่า อ่ะก็จะ ต้องทำครับ เพราะว่ามันเป็นโซนสุดท้ายแล้วนะครับ เห็นไหมตรงนี้ช่างคันชิตเขาก็ โอ้โหนะทำโครงโผล่ขึ้นมานะครับ นะนี่เห็นไหมโผล่ตรงนี้มาก็ ทำให้พวกฝนพวกอะไรต่างๆ เนี่ยมันก็ จะได้ไม่ตกนะครับ ไม่ตกใส่บริเวณที่เราใช้งานนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านที่ลูกค้าสามารถขึ้น นะครับขึ้นมา ที่ร้านค้าได้อีกทางหนึ่งนะครับ นะทำเสร็จเนี่ยก็จะมีทางเข้าถึง 3 ทางนะครับ ตรงด้านนี้ก็จะเป็นทางที่เข้ามาจากหมู่บ้านนะครับเห็นไหม นะฮะทีมงานเขา ตัด ต้นไม้นะครับโอ้โหโล่งเตียนเลยครับ แต่ว่ายังไม่มาเก็บนะครับนะยังไม่เก็บงานเดี๋ยววันนี้จะมาเก็บงานอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสายๆ ก็จะมีการเก็บงานนะครับนะเดี๋ยวลุงโจพา เดินชมทางด้านนี้นะครับนี่ นะคือตรงเนี้ยมันจะเป็นป่าทึบเลยนะครับ โอ้ให้เรียกได้ว่ามองไม่เห็นบ้านนะครับนี่ ตอนนี้ก็ นะได้ว่าจ้างเขาตัดต้นไม้ โดยเฉพาะต้นกระท้อนต้นนี้ก็ตัดให้โอ้เหลือแต่ตอแหละนะครับ ก็ใช้เวลาอีกหลายปี นะกว่าที่มันจะ ให้ดอกให้ผลอีกนะฮะนี่เป็น กระท้อนปุยฝ้ายนะครับ อร่อยนะต้นเนี้ยกินทั้งหมู่บ้านกันเลยปีนี้นะแต่ว่าลุงโจก็ให้เขาตัดออกกันก่อนนะครับเนี่ยกองอยู่เนี่ยเดี๋ยวก็จะเก็บงานนะครับ นะเพราะว่ามันรกนะครับ แล้วก็ มันไปหล่น ใส่หลังคานะครับ นี่ก็คือด้านข้างนะปกติถ่ายไม่เห็นเลยตรงเนี้ยนะเพราะมันมืดแล้วก็มันทึบมากนะครับ ตัดออกเยอะเลยนะฮะตรงข้างหลังก็มี ต้นมะกอกน้ำอะไรต่างๆก็ ตัดออกครึ่งหนึ่งนะครับ ก็คงจะใช้เวลาประมาณ 2-3 ปีแหละนะก็ที่เขาจะ มีกิ่งใหม่งอกออกมานะครับ นี่ก็คือ บรรยากาศณวันนี้นะครับนะเก็บเอาไว้เป็น story นะฮะในการทำงานนะครับนะเพราะว่าหลังจากที่เราทำไปเรื่อยๆนะเนื้องานที่เราทำผ่านไปมันก็ไม่มีอะไรที่จะเก็บเอาไว้ นะลุงโจก็เลยคิดว่าเอ๊ะเก็บเอาไว้ที่ playlist ของ YouTube เนี่ยง่ายที่สุดเลยนะครับ เอาไว้ให้ตัวเองดูแล้วก็เอาไว้เพื่อนๆ อาจจะชมด้วยเผื่อจะมีไอเดีย แล้วก็แรงบันดาลใจในการที่อยากจะทำนะครับ นะถ้าเราไม่เริ่มต้นทำ เราก็จะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ นะบางท่านก็อาจจะมีความพร้อมแต่ลุงโจคิดว่าเอ๊ะถึงเวลาแล้วเราก็ทำซะเลยนะครับ นะมีโอกาสมี อะไรต่างๆ เราก็เร่งทำไปนะครับ เพราะว่าการทำก็ ถือว่าเป็นการลงทุนให้กับชีวิต ส่วนหนึ่งนะฮะนะเพราะว่าเริ่มแก่เฒ่ามา มันไม่มีกำลังจะทำแล้วนะทั้งกำลังกายกำลังทรัพย์ มันก็หดหายไปบางทีต้องไปใช้ชีวิตอยู่ในโรงพยาบาลนะนี่นะ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวยังไง ก็เดี๋ยวคอยมาติดตามกันนะครับ ว่าผลงาน ของนายช่างวิศวกะนะ กับการรีโนเวทบ้าน หรือร้านโทรมๆแบบนี้ดูดินะครับนี่เห็นไหมโทรมไหมเห็นไหมฮะ นะซึ่งตอนนี้ก็กำลังจะทำครับนี่ดูดินะความโทรมเขา นะฮะแต่ว่าทำออกมาแล้วมันก็จะสวยงามครับ นี่ส่วนตัวบ้านของลุงโจนะนี่ก็ในช่างคันชิตทีมเดียวนี่แหละนะครับ ก็ยังทำค้างเอาไว้อยู่นะฮะโซนนี้ยังเป็นโซนเก็บของอยู่ นะยังรกนะครับ แล้วก็ยังค้างงานเกี่ยวกับ การปู หินคลุกหรือหินภูเขาอีกนะฮะนี่ นะซึ่งลุงโจก็เตรียม ในส่วนของการจัดสวนเนี่ยเอาไว้ที่หลังนะครับนะเพราะว่าเราเองเร่งทำ ในส่วนของโซนนี้กันก่อนนะครับ เสร็จโซนนี้ก็จะไปด้านข้างโอ้นะก็คงเหลืออีกเยอะนะฮะด้านบน นะนู่นก็ยังไม่เสร็จนะครับ นะยังค้างเอาไว้อยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวยังไงก็ ถ้ามีอะไรอัปเดตนะครับ ก็จะ นำมาฝากทุกท่านนะครับนะเอาไว้ได้ชมยามงามเหงากันนะครับเอาคลิปนี้ลาไปครับนะเป็น EP ที่ 100 ครับ